กินน้ำหรืองดน้ำก่อนเข้านอนอันไหนกันแน่ที่ถูกต้อง บางคนบอกว่าการดื่มน้ำก่อนเข้านอนนั้นทำให้ดีต่อสุขภาพ แต่บางคนบอกว่ามันทำให้นอนหลับไม่สนิท คุณเชื่อฝั่งไหน วันนี้เรามาเคลียร์กันให้ชัดว่าอย่างไหนกันแน่ดีต่อสุขภาพ เรามาเริ่มจากฝั่งดื่มน้ำก่อนนอนก่อนแล้วกันครับ การดื่มน้ำก่อนนอนข้อดีของมันก็คือช่วยให้เราไม่ขาดน้ำระหว่างที่เรานอนหลับนาน หกถึงแปด ชั่วโมง ลดความเสี่ยงของนิ่วในไตเพราะน้ำช่วยเจือจางเกลือและแร่ธาตุ งานวิจัยจาก Harvard Medical School ยังบอกว่าการดื่มน้ำก่อนนอน ยังช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ด้วย เรามาดูอีกฝั่งกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือฝั่งงดน้ำก่อนนอน ฝั่งนี้บอกว่าการดื่มน้ำมากเกินไปทำให้คุณต้องลุกไปเข้าห้องน้ำกลางดึก นั่นหมายถึงการตัดรอบการนอนหรือ sleep cycle ทำให้ร่างกายของเราฟื้นฟูได้ไม่เต็มที่ สรุปแล้วอันไหนกันแน่ที่ถูกต้องคำตอบคือมันขึ้นอยู่กับร่างกายของคุณครับ ถ้าร่างกายของคุณดื่มน้ำแล้วไม่ตื่นกลางดึกนั่นก็ถือว่าดี แต่ถ้าคุณตื่นบ่อยการลดน้ำช่วง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนเข้านอนนั้นก็อาจจะดีกว่า แล้วคุณล่ะก่อนนอนเลือกดื่มน้ำหรืองดน้ำลองคอมเมนต์เอาไว้นะครับ ติดตามด้วย